โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจ JoExsalader นะครับหรือโจนะครับผมก็โอเควันนี้อยู่กับเกม rov Serve Beta จีนนะครับ อันนี้อะไรวะ กูอ่านไม่ออกภาษาจีนช่างมัน โอเคก็วันนี้นะครับที่ผมจะมาทำก็คือว่าเรามาดูกันว่าเซิร์ฟเบต้าจีนแจกอะไรมั่งณตอนนี้นะครับณจุดนี้ <laughs> คือมันเปรียบเทียบกันไม่ติดเลยสำหรับสมัยก่อนกับสมัยนี้นะครับดูข้อความนี่ทุกคน4ข้อความถ้า4ข้อความขนาดเนี้ยคือหนึ่งในนั้นต้องมี skin 1ตัวนะครับผมถ้าเป็นสมัยก่อนนะมาดูตอนนี้2เพชรไอสัตว์4เพชร4เพชร4เพชรกูจะรู้อ่ะไอ้เหี้ยแจกมันไปเหี้ยอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โห รวมกันยังไม่ถึง20เพชรเอามาทำอะไรเนี่ย กูจะรั่วว่ะโอ้โหแม่งเอ้ยโอเคช่างมันครับเราไม่ต้องไปสนของฟรีก็ได้ครับคือว่าเซิร์ฟเบต้าจีนตอนนี้ มันแจก เจ้า ตัวนี้นะครับอิโรเมีย skin ใหม่นะครับ skin จักรวาลนะครับผม เจ้าตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เซิร์ฟนี้แจกให้กับผมนะครับ หรือแจกให้ผมไม่รู้ว่าแจกให้ทุกคนหรือเปล่านะครับนี่เลยผมพาไปดู แจกลูกแก้วนี้12ลูก นะ12ลูกนะครับผมได้มา แล้วก็อันนี้อีก2กล่องนะครับ ตอนแรกมันมี assassin ด้วยแหละผมเปิดไปแล้ว อ่ะอยากรู้ปะว่ามันคืออะไร อยากรู้ไหมล่ะ เออเนี่ยอยากรู้ปะล่ะเช่าด้วยนะ1วันสัตว์ แจกมาทำอะไรกูซื้อเอาก็ได้ ไม่ต้องแจกแล้วแจกลูกแก้วขนาดเนี้ยถือว่าโอเคที่มันแจกมาทั้งหมดเนี่ยสำหรับผมนะ <laughs> ลูกแก้วโอเคสุด ลูกแก้วโอเคสุดแล้วไอ้เหี้ย กูจะรั่วว่ะแจกมาทำอะไรแจกเพชรมาไอ้เหี้ยแจกมาก็ยังไม่ถึง20เพชรแจกมา100เพชรก็ยังดีนะ4อันรวมๆแล้ว100เพชรถือว่ายังโอเคนะ กูจะรั่วว่ะแจกยังไม่ถึง20อันเลย20เม็ดอะยังไม่ถึงเลย แจกมาทำไมวะ อ่ะกดไปเลย ข้องใจว่ะกดแม่งไปเลย5อันโอ้โหโหลดดังนาน เอ้ากดไปแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้ลูกแก้วผมไปแล้วนะเอ้าค้างเอ้าเซิร์ฟเอ้านั่นเอ้า เรียบร้อยครับเซิร์ฟค้าง เซิร์ฟเน่า เซิร์ฟเน่า และกินลูกแก้วกูไปได้ด้วย1เซต โอเค รู้เรื่อง อันนี้เดี๋ยวรอ skin ใหม่เข้ามา ผมรอ skin ใหม่เข้ามาผมพอแล้ว เหลือโอ้ยเหลือ2ลูก เดี๋ยวรอ skin ใหม่เข้ามากันแล้วกันเด้อ ไปกดครับรัวๆไม่ได้อะไรเลยอ่ะ10 ลูกแล้วแล้วมันกินผมไปอีก5 เม็ดอ่ะ5 เม็ดแรก5 เม็ดฟรีเลยอ่ะโอ้โหกูจะรั่วว่ะ เอ้าอะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่เอ้ยอะไรนี่อะไรนี่ อะไรนี่ได้มาแล้ว2 อัน2 อัน ได้ skin 1 skin เฮ้ยถือว่าเฟี้ยวอยู่ skin ในลูกแก้วธรรมดาเนี่ยผมได้ครบแล้วนะดูดิ อุ้ย 3,000 เพชรอุ้ย 3,000 เพชรถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มจัดได้ 3,000 เพชรแล้วก็ skin 1 skin เอ้ยคุ้มนะ อันนี้คุ้มอันนี้คุ้มได้อยู่โอเคโอเคได้อยู่พอแล้ว สำหรับวันนี้ผมพอแล้วผมได้ skin 1 skin แล้ว skin ที่ผมอยากได้เนี่ย คือ skin นี้แบ็กแมน ผมรอมานานแล้วสำหรับเซิร์ฟเนี้ยแบ็กแมนไม่มาขายสักที แล้วเมื่อวานเซิร์ฟเบต้านะครับนี่ ตัวนี้เข้ามา แล้วมันเอาเข้ามาขายในนี้นี่ในนี้นี่แอบขายในนี้ผมซื้อไม่ทัน น้องผมบอกว่ามันเอามาแอบขาย เรามาดูกัน skin ใหม่ skin ใหม่ของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวอะไรวะ อุ้ยสวยสวยสวยอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู มีหน้าอุ้ยสวยนะ เนี่ย สวยปะ เชี่ย โอ้ skin ใหม่มีหน้าโคตรสวย สวยจริง โอ้มีลายมังกรด้วยอ่ะสักลายมังกรตรงขาด้วยอ่ะเคียวเป็นมังกรอ่ะโอ้เคียวเป็นพญานาคอ่ะ โอ้โหโคตรเท่ตัวนี้โคตรสวยผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยจริง มันแอบเอามาขายแต่ซื้อไม่ทัน เสียดาย ผมก็เลยมาบอกให้ทุกคนว่ามันเอามาขาย อยากให้ทุกคนเสียดายเป็นพร้อมผมโอเคใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมจะ stream ทุกๆวันนะครับ ผม stream ทุกวันและทางแฟนเพจเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับก่อน stream ผมจะสแกน WeChat ให้ก่อนนะครับผมจะสุ่มทักเข้าไปนะครับ สุ่มทักไปเลยถ้าเกิดใครตอบก่อนเนี่ยผมก็จะสแกนให้คนนั้นก่อนนะครับ เพราะว่า โปรแกรม Random ของผมมันเสียไปที่เรียบร้อยแล้วบอกไว้ก่อนเลยถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะครับ stream ในแฟนเพจนะครับตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ทุกๆวันนะครับช่วง3 โมงเย็นนะครับถึง4 โมง 5 โมง สวยปะเซ็ตสวยปะ สวยปะ โอ้โหโคตรสวยไวโอเลต ไวโอเลตร่างนี้สวยจริง โอ้ยสวยว่ะ แต่ละตัวโคตรสวยโคตรเด็ดโคตรอันตราย อุ้ยสวยอ่ะสวยเกินไวโอเลตสวยเกิน skin ใหม่ครับ skin ใหม่ในเซิร์ฟนี้นะ skin ใหม่โคตรสวยเลย สวยมากแต่ละตัว skin สวยมากแต่ผมชอบตั้งแต่มีหน้านะมีหน้า skin สวยมาก สวยจริงอันนี้ยอมรับ ไปเราหาดู skin เรื่อยๆ เพราะบางอัน skin มันเอาเข้ามามันยังไม่ประกาศในเว็บเลยเนี่ย ดูดิ ตัวนี้ก็ยังไม่ประกาศเลยนะในเว็บ ผมก็งงว่ะ เวเลส ดูดิเซตเดียวกันหมดอะเซตเดียวกันหมดอะดูดิ
你竟然
ก็สวย เนี่ยโอ้เป็นปลาด้วยโซ่อะ ว้าสวยจัดสวยจริง สวยจริง เวเลสสวยจริงเวเลสสวยจริงเวเลสตัวนี้สวยมาก เฮ้ยกดมั่วเลยโห เจอแต่ skin สวยๆ กดมั่วเลยเด้อ ทอนล่างนี่มานานแล้วนะผม มันมานานแล้วนะ ฮะเอาให้ดูก็ได้ มันเป็นเซตเดียวกันไงเอาให้ดูก็ได้ สวยปะ แฮ่เอาไง เป็นเซตเดียวกัน มีอีกไหมมีอีกไหมน่าจะหมดแล้วล่ะเพราะเซตหนึ่งมีไม่ถึง5ตัวหรอก เซตหนึ่ง ใน skin ของตัวนั้นๆน่ะ มีไม่ถึง5 skin หรอกผมพูดเลย น่าจะหมดแล้วสำหรับเซตนั้นนะครับ เซตเจ้ามีหน้าน่าจะหมดแล้ว น่าจะสุดตรงที่ทอนเฮ้ย สกัดตัวนี้มานานแล้วนะนี่ สกัดกาดนี่เห็นไหม <laughs> สวยว่ะ สกัดตัวนี้สวยว่ะผมชอบว่ะนี่ไร้กาดไร้กาด ไร้กาดที่อยู่บนฝั่งอยู่บนทะเลอ่ะเคยเห็นปะ ที่เขาคอยควบคุมเพื่อแบบไม่ให้คนจมน้ำอ่ะ ควบคุมอันตรายฝั่งทะเลอ่ะ คนที่ไปทะเลน่าจะเห็นนะครับ หรือไม่ก็ดูเรื่องนี้ก็ได้ที่ The Rock มาแสดงอ่ะที่มันเป็น lifeguard อ่ะ โคตรมันอ่ะ พูดไปเรื่อยนะแม่งออกนอกลู่นอกทางนะตอนนี้โจ โอ้ยแล้วใครพูดอะไรวะโอ้พูดอะไรวะเสียงเข้าไมค์เนี่ยโอ้ทำคลิปอยู่นะเนี่ย โอ้หมดแล้วหมดแล้ว มีทั้งหมด6 skin ในเซตนั้นถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะมาก ทุกทีจะมีแค่5เองนะ skin ของ ROV เนี่ยน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วครับ เพราะตรงนี้ก็เป็นพวก skin ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับไบค์ตัวนี้ ก็สวยนะแต่ก็มีผมมันก็มานานแล้วล่ะ เนี่ยหมดละมันไม่มีละไม่มีเหลือละเกลี้ยง โอเคต่อไปก็ ไม่มีละหมดเกลี้ยงนะครับหมดจริงๆ ผมว่าผมจะซื้ออะไรไปเล่นวะ ซื้อเวเลสเก็บไว้ก่อนดีกว่า ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้เลยทำไมล่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นเอ้าผมซื้ออะไรไม่ได้เลยเอ้าบัตรผมโดนอายัดเอ้าเงินก็มีเอ้า รูดบัตรไม่ได้รูดไม่ติด ดูความช้าของเซิร์ฟเบต้านะครับกิลเดอร์นะครับยังเป็นกิลเดอร์ภาพเก่าอยู่เลย ทุกวันนี้กิลเดอร์มันปรับใหม่หมดแล้วมันปรับรูปร่างหมดแล้ว แต่กิลเดอร์ของเซิร์ฟเบต้ายังเป็นกิลเดอร์ตัวเก่าอยู่ ผมซื้ออะไรไม่ได้เลยว่ะทำไมวะผมงงว่ะเดี๋ยว ใครเป็นแบบผมก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมซื้ออะไรไม่ได้เลย อ้าวซื้อนี้ได้ไอ้เหี้ยเราซื้อตัวไม่ได้ แปลกว่ะ แปลกแต่จริง โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากันแล้วไปละ